สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจินจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ใช้ตัวจัดการธุรกิจ Facebook ใครที่ยังไม่เคยใช้หรือใช้แล้ว ยังใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพอย่าพลาดคลิปนี้นะคะ ค่ะสำหรับตัวจัดการธุรกิจบน Facebook นะคะก็คือเครื่องมือหรือผู้ช่วยนะคะที่จะทำให้เราทำการตลาดบน Facebook เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะรวบรวมข้อมูลต่างๆนะคะหรือว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยอยู่ในที่เดียวกันนะคะสามารถบริหารจัดการได้หมดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้งานเครื่องมือนี้ได้ยังไง อันดับแรกนะคะเราสามารถสร้างแล้วก็บริหารจัดการทรัพย์สินหลายรายการในที่ที่เดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นสร้างเพจ Facebook หรือดึงเพจ Facebook เข้ามาโปรไฟล์ Instagram แล้วก็สามารถสร้างแคตตาล็อกนะคะหรือกลุ่มเป้าหมายต่างๆเนี่ยอยู่ในตัวจัดการธุรกิจได้นะคะเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ง่ายๆเลยนะคะ2นะคะก็คือควบคุมสิทธิ์การเข้าถึงและสิทธิ์การอนุญาตผู้ใช้งานหมายความว่าในบัญชีธุรกิจที่เราสร้างนะคะเราสามารถที่จะเพิ่มผู้คนเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มาช่วยเรายิงโฆษณาคนที่มาช่วยเรารันเพจหรือว่ามาช่วยเราสร้างพิกเซลหรือเก็บพิกเซลข้อมูลต่างๆหรือมาบริหารจัดการกลุ่มเป้าหมายนะคะเราก็สามารถที่จะทำได้ผ่านตัวจัดการธุรกิจนี้เลยและยังสามารถควบคุมสิทธิ์การเข้าถึงในแต่ละบุคคลเนี่ยสามารถมีบทบาทในแต่ละจุดเนี่ยได้แตกต่างกันทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมหรือดูแลได้อย่างทั่วถึงและง่ายดายมากขึ้นนะคะ3ก็คือสามารถติดตามโฆษณาของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะในตัวจัดการธุรกิจนะคะจะมีข้อมูลนะคะที่แสดงให้เราเห็นเลยว่าเราเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่มี impression เท่าไหร่ใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะแล้วก็ภาพรวมเนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่ายอดขายนะคะต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะในลำดับต่อมานะคะในการสร้างตัวจัดการธุรกิจหรือบัญชีธุรกิจเนี่ยก็ทำได้ง่ายได้นะคะจินได้ทำคลิปนี้ไว้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากดูเพิ่มเติมนะคะก็ไปกดดูได้เลยนะคะขั้นตอนการสร้างเนี่ยง่ายมากๆนะคะเราแค่กดคลิกที่ปุ่มสร้างตัวจัดการธุรกิจนะคะกรอกข้อมูลยืนยันตัวตนแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ปรากฏนะคะก็เป็นอันเรียบร้อยเมื่อเราเข้ามานะคะทรัพย์สินหรือว่าการมอบหมายการอนุญาตนะคะก็จะมีอยู่ใน2ส่วนนะคะก็คือสำหรับธุรกิจแล้วก็สำหรับเอเจนซี่ตรงนี้นะคะจินก็จะแนะนำสำหรับธุรกิจนะคะใครที่มีบัญชีธุรกิจนะคะสิ่งที่เราจะต้องตั้งค่าหรือเริ่มต้นเลยก็คือการเพิ่มผู้คนหรือทรัพย์สินนะคะตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะไปเพิ่มผู้คนนะคะก็คือมอบหมายว่าใครที่จะเข้ามา อยู่ในบัญชีธุรกิจของเราบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องใช้ ID หรืออีเมลของเขานะคะ เพื่อเพิ่มเข้ามา เมื่อเพิ่มเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องไปกดรับ ซึ่งเราจะสามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดนะคะ ตรงนี้เพิ่มคนเข้ามานะคะ แล้วก็เพจเราจะสร้างเพจใหม่ในบัญชีธุรกิจของเราเลยก็ได้ หรือจะไปเพิ่มเพจเดิมที่มีอยู่แล้วก็เข้ามาก็ได้ ซึ่งตรงนี้นะคะ เจ้าของเพจหรือผู้ดูแลเนี่ยจะต้องกดยอมรับในการให้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ และถ้าเพิ่มเพจเข้ามาแล้วเนี่ยจะสามารถอยู่ในบัญชีธุรกิจบัญชีเดียวนะคะ เราไม่สามารถเพิ่มเพจเราเนี่ยไปอยู่หลาย ๆ บัญชีธุรกิจได้นะคะ ตัวบัญชีโฆษณานะคะ ตอนนี้ Facebook เนี่ยสร้างได้ไม่จำกัดเลยนะคะ โดยจะให้สิทธิ์ในการสร้างเนี่ยครั้งแรก 1 บัญชีเสียก่อนนะคะ แล้วเมื่อเราดำเนินการยิงแอดโฆษณาเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างบัญชีโฆษณาได้ไม่จำกัดเลย ซึ่งมันเป็นข้อดีสำหรับคนที่ยิงโฆษณาแอด Facebook นะคะ หลาย ๆ ธุรกิจหลาย ๆ บัญชี หลาย ๆ เพจ หลาย ๆ สินค้านะคะ เพื่อไม่ให้ข้อมูลเนี่ยมันมาปนกันอ่านผลง่าย ดูยอดเงินง่าย ดูยอดขายก็สะดวก ต่อมานะคะ เป็นการมอบหมายสิทธิ์ภายในทีม ซึ่งหมายความว่าในบัญชีโฆษณาของเราสิทธิ์ใหญ่ ๆ จะมีอยู่ 2 สิทธิ์นะคะ อันดับแรกเลยก็คือสิทธิ์ในระดับผู้ดูแลธุรกิจ และสิทธิ์พนักงานธุรกิจนะคะ ผู้ดูแลธุรกิจเนี่ยก็คือมีหน้าที่ทุกอย่างเลย สามารถเพิ่มลดคนนะคะ บริหารจัดการบัญชีธุรกิจได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ หรือเพิ่มเงินสร้างโฆษณาดูแลพิกเซลทุกอย่างเนี่ยได้หมดเลยนะคะ หรือเพิ่มคนเข้าคนออกก็ได้นะคะ สามารถสร้างหรือลดบัญชีโฆษณาได้สำหรับพนักงานธุรกิจนะคะ ก็สามารถที่จะมีสิทธิ์เข้ามาบริหารจัดการตามภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็คือจะเห็นภาพรวมในธุรกิจทั้งหมด แต่ไม่สามารถที่จะเพิ่มลดคนได้ หรือการชำระเงินจะทำไม่ได้นะคะสำหรับบทบาทที่ 2 จะเป็นบทบาทในเรื่องของการดูแลทรัพย์สินในเพจใครที่ได้รับมอบหมายนะคะ ให้มาดูแลเพจไหนนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นแค่เพจนั้น หรือเข้าไปบริหารจัดการได้แค่เพจนั้น แล้วเราก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยว่าจะให้เขียนโพสต์ให้ลงโฆษณาหรือให้ทำอะไรบ้างในเพจนะคะ ส่วนบัญชีโฆษณานะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราเลือกแล้วที่จะให้พนักงานหรือคนในบัญชีโฆษณานะคะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เมื่อเราเลือกบัญชีแล้วเนี่ยเราจะต้องมากำหนดบทบาทเช่นกันค่ะว่าจะให้เขาซื้อโฆษณาหรือวิเคราะห์ผลได้อย่างเดียว หรือเข้ามาทำอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย ในส่วนของแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะตั้งค่าแล้วดูได้ด้วยค่ะว่าใครที่เป็นผู้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ตัวจัดการธุรกิจเนี่ยเชื่อมต่อกับบัญชีโฆษณาของเราก็ได้นะคะ ไว้ยิงโฆษณาหรือสร้างโฆษณา ส่วน Pixel นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปสร้างหรือจัดการใน Pixel เนี่ยสามารถสร้างได้สูงสุด 5 Pixel ในแต่ละตัวจัดการธุรกิจนะคะ ซึ่งสามารถใช้ร่วมกับ partner หรือเพิ่มเข้ามาได้อีกไม่จำกัดนะคะ ส่วนกลุ่มเป้าหมายนะคะ ในตัวจัดการธุรกิจเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นข้อดีมากๆเลย เพราะว่าถ้าเรามีเพจนะคะคล้ายๆกันหรือว่า บัญชีหลาย ๆ บัญชียิงเข้ามาใน1เพจหรือธุรกิจใกล้เคียงกันเนี่ยเราสามารถแชร์กลุ่มเป้าหมายค่ะไปยังบัญชีอื่น ๆ ที่อยู่ในธุรกิจ หรือแชร์อยู่ในกับบัญชีธุรกิจเนี่ยได้หมดเลยนะคะครั้งละจำนวนมาก ๆ นะคะ แต่ว่าเราสามารถแชร์ได้เฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกำหนดเอง และกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายคล้ายกันสำหรับใครที่ยังไม่สร้างนะคะ หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะคะสำหรับตัวจัดการธุรกิจเนี่ยจินแนะนำเลยว่ามันปลอดภัยมากๆนะคะ เพราะว่าการที่เราจะสร้างบัญชีธุรกิจได้เนี่ยเราจะต้องมีการยืนยันข้อมูลยืนยันอีเมล การที่เราจะเพิ่มคนอื่นเข้ามานะคะ เราก็ต้องมีการยืนยันส่งอีเมลนะคะ แล้วเขาก็จะต้องกดยอมรับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าในส่วนของความปลอดภัยในการอนุญาตหรือว่าการใช้งานเนี่ยปลอดภัยมากๆ ยกเว้นหลายเคสที่โดนแฮ็กหรือว่าโดนใช้งานบัญชีธุรกิจอย่างไม่เหมาะสมนะคะ ส่วนใหญ่ที่จินเจอเนี่ยจะเป็นการโดนแฮ็กจากข้อมูลจากอีเมล หรือว่าจากที่เราป้อนข้อมูล password ของเราให้กับลิงก์ที่เราไม่รู้จักหรือเป็นลิงก์ที่ปลอม ฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ใช้งานต้องบอกเลยว่าบัญชีธุรกิจเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีในการทำธุรกิจของเรานะคะ สรุปอีกรอบนะคะว่าเราจะใช้งานอะไรได้บ้างแบบง่าย ๆนะคะ ก็คือเราสามารถเชิญคนอื่นเข้ามาบริหารจัดการร่วมกับเราได้ สร้างบัญชีโฆษณาได้อย่างไม่จำกัดยิ่งเราใช้มากเนี่ยเรายิ่งมีสิทธิ์สร้างบัญชีโฆษณาได้มาก 3 นะคะก็คือเราสามารถดึงเพจหรือเอาเพจเนี่ยเข้ามาแล้วก็สามารถให้คนอื่นๆเนี่ยดูแลผ่านตัวจัดการธุรกิจโดยที่ไม่ต้องแอดเขาเข้ามาในเพจก็ได้นะคะ 4 ก็คือสร้างบัญชีโฆษณาในบัญชีธุรกิจเนี่ยได้อย่างไม่จำกัดนะคะ โดยสิทธิ์เนี่ยจะค่อยๆ ขยายจำนวนจำกัดเนี่ยขึ้นเรื่อยๆ ตามงบโฆษณาที่เราใช้นะคะ 5 ก็คือเราใส่บัญชีชำระเงินนะคะ หรือข้อมูลการชำระเงินได้จากตรงนี้เลยนะคะ 6 นะคะเราก็สามารถแชร์กลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายกำหนดเอง แล้วก็กลุ่มเป้าหมายคล้ายกันเนี่ยไว้ใช้ในธุรกิจเดียวกันได้นะคะ 7 ก็คือเราสามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายจากเบอร์โทรลูกค้าค่ะ หรือรายชื่อลูกค้าเนี่ยได้ในบัญชีโฆษณาที่เป็นบัญชีที่เป็นธุรกิจเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยใครที่ยิงแอดด้วยบัญชีส่วนตัว ถ้าเราเนี่ยโดน Facebook ปิดก็จะสะดุดนะหรือว่าไม่สามารถที่จะยิงแอดโฆษณาได้เลย แต่ถ้าเราเนี่ยสร้างบัญชีโฆษณาไว้ แล้วก็มีบัญชีโฆษณาไว้หลาย ๆ อันนะคะ ธุรกิจของเราก็จะไม่สะดุด แล้วเราก็สามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายที่แม่นยำอย่างเช่นกลุ่มเบอร์โทรหรือกลุ่มรายชื่อลูกค้าเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยใช้งานโฆษณาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ใครที่อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จินก็จะมีลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์เป็นกำลังใจให้จินด้วยนะคะสำหรับวันนี้จินก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจและช่อง YouTube Jinny Marketing เพื่อรับข่าวสารดีๆ และอัปเดตข้อมูลดีๆ แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ